สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น,พน้องเอฟซีพนานละทุกคนในแต่เดิยมือน,นี้มาบ้านแม่ก็เป็นพี่สาวได้จ้าพี่นอ้องมือน,นี้มีงานจัดงานให้ลูกชายได้จ้าพี่นอ้อง <c oughs> งานในขอบครัวได้จ้าเก็บข้อพี่น้องเอ้เป็นวัดอาหารนี่มนุเอมาได้จา้า กคธรรมดาซี่สดอกพี่น้องจา้าสวัอาหารยังวันนะสั่งอาหารจะจัดผ้าสั่งอาหารก็พี่สาวอยู่จะลังมากชี่อันเนี่ย JP อันนี้จัดลูกไายเห็นหงานให้ลูกไายวันนี้เห,นห็นง่ายตัวเด็กเจ้าพี่น้องจา้า เดี๋ยวคนนี้มดสลมมาหลายจ้าพี่น้องคนมาหาสิบคนมาสั่นเอาแต่คนที่รู้จักเนะจ้ะเนาะคนบ่ได้เห็นใส่หน้ากากแล้วห่ะว่าอ้ฮันี่ลูกสาวหลานสาวกับลูกสาวแม่กน เมกเกนเซซสวัสดีค่ะหลานสาวด้วยจ้ะนี่ซีน้องเมกเกนจ้าอันนี้กัลูกสาวกับหลานสาวปล่อยให้นเขาเล่นพูนพี่สาวญี่ปุ่นจ้ากับลูกชายจ้าลูกชายญี่ปุ่นลูกชายญี่ปุ่นก็พี่สาวพู่สาวกับมาน้ำพี่ไหมผุนพี่สาวผุนก็มาผุ่นหมาแล้ว

ยางมากคุณพี่สาวผ้าคุณผมขาวขาวหนอาจารพี่น้องใช่ไหม She's 8, but she'll be 9 in September, oh, so she's she... almost... Wow. almost 9. You're very cool, I know, I know. It's crazy. Uh, uh, how are you doing? Hi are you? Did you get 50 bucks? Did you buy it Yeah, well, I got from someone. No, from me. Um, no, I don't think so. Ken! No, I don't think mom gave me the card yet. You I I did not give him that money. Yeah, can okay, you give me the card? <laughs> Wait, do you know I have phone as <laughs> <laughs> He said my mom doesn't give me yet. <laughs> it's really hot. I, really, I don't just need a phone. I already give you the card. Thank you, thank you. Are you recording us? Yeah. Uh, Let's <laughs> go. For um YouTube. Say Sawadee Krab. สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพูดทูแฮนด์สวัสดีครับสวัสดีครับโน้พูดลายดีดลายด์โน้พูดทูแฮนด์ลายด์โน้ไรดีไลาดีสวัสดีครับฮ่าฮ่าฮ่าลาสกาหลานชายด้วยจ้ะพี่น้องอันนี้หลานชาย I say my my need ไม่ก็สวัสดีครับ Hi. สวัสดีครับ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 สกุลดุ๊กไส้ด้วยจ้า Oh I know him ว oh hey, he mm ัน hmm. น mm ี hmm. ้ yeah. Oh my God he going up before he l a k e Thailand one you get big now I record you I record on YouTube Oh my God ไม้ก็เจวีดีทอล อัพจ oh, so no, yes. ันม oh, ินอัพโอ้ยคันยังน้องนี้ลูกสาวนี่ก็ได้จนมินอัพจอนพ่อ a ข็นจูแคบมินจานมิน o สวัสดีคจจนมิน่ิ โอ้โหเมกันเพิ่นม้ายังบ่หลายดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่ากับเขายังอยู่ข้ากับพี่สาวขี่ขานให้เราเขาสั่งเอาแล้วจ้ะพี่น้องสั่งอาหารมานี่เองจักสั่งอย่งดอกเพิ่นสั่งประมาณแบบว่าพิซซ่ากับอันแซนบีเด็ดล่ะจ้ะพี่น้อง Stop! Diamond, do you okay, <laughs> Mama? Yeah. I mean, hmm? It's mean, mine. <laughs> you can't do <laughs> nothing. <laughs> you can't do anything without <laughs> me. <it. laughs> <laughs> <laughs> See, everybody was wearing a trap. <laughs> mm -hmm. What? I'm gonna oh, one you shot. can do it, Jen? She's like, no, you have to bring a pen. I don't want to wear a pant. Oh. <laughs> you why? Why? Are you because I thought, I, no, I thought, I thought we we're gonna have a, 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 a. I actually brought one today. Go get least. it, honey. Go get it. Go get it. Shan it. I would change, home. bro. It's yeah, hot. I'm it hot. hot. I'm taking this one off. Honey, yeah. can you shan <laughs> it? Michael, room, That's it's okay. <laughs> <laughs> Michael, there? Oh my god! He I know, right? Let's and what? what's going on with his hair. <laughs> it's the hair? Oh my god! Before I remember him, a tiny you. Oh we were just talking god. about that earlier. I know. There's a picture so of us where mm -hmm. he's got his hand up, like you know, because I'm holding. I Ha, bu khoi sambai, chino, ai, an. เป็นบัดติดกับอันลูกไส้ละลูกน้องจอนติดกับน้องจอนน้จ้ะอันนี้ของน้องจันมินนะจ้ะอันนี้ของน้องแม็กเกนจ้ะอันนี้ของน้องแม็กเกนเป็นบันไดลงอันนี้เดี๋ยวให้น้องจันมินแล้วพี่น้องของน้องจันมินยูยูนี่จ้ะนี่เอาเอาไว้ดิเวลามาเล่นแต่ว่าเสียกับบ้านพี่สาวาเอาเมื่อเลยให้น้องเล่นอยู่บ้านว่าสันก็เลยเสียมือมือนี่จ้ะพี่น้องอันนี้นี่จ้ะ ซื้อไปโดนแล้วนะบต่ <laughs> น้องแม่เก่นเล่นเมื่อยแล้วก็เล้วเสียห้น้องจันวินอันนี้ของน้องแม่เก่นแตามันเป็นสีเหลืองๆๆลือ,ล,อลงมานี่จะเป็นมันยาวอันอนีน้มันสูงอันนี้มันต่ำของน้องจันวิน <c oughs> Can't you see Jasmine? อ๋อ I see it over You know I had to find that uh, I was the one that found that uh, oh, oh my. yeah, yeah. yeah this is okay. I'm a well uh, yeah, I only the family of the princess so i'm a prince? yes i'm and jasmine is a princess Megan, where's your shoe go put your shoe on honey go put your shoe on where's your shoe this one i'm gonna go get your bathing suit okay sweetie can't tell her to put your shoe on her shoe on Mong hay làn sai lông thoát do bunyong sai lông thoát. Jasmine, I need to nó nó พาถ่ายลูกไป้เบ่าจับพี่น้องเมาแต่ยืนเบึงอันบึงลูกช่ยแดดดีมอมีเทียน้องมอมีน้องกินเอื่นแต่พอแดดดี้แดดดี้แดดดี้บัสน อยู่ต่นะ see you too Congratulations. thank you กันร b โอเคจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้เอาไว้ทำนี้กันนะจ้ะเนาะพอกันมาคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า